สวัสดีครับอ่าก่อนเริ่มการสัมภาษณ์นะครับผมอยากให้คุณครูเนี่ยได้แนะนำตัวสักหน่อยครับ
ครับผม สวัสดีครับ ครูชื่อครูเด่นศักดิ์ชัยมัชชิม ชื่อเล่นครูบิ๊กนะครับ ปัจจุบันปฏิบัติการสอนอยู่โรงเรียนมัธยมสุวิทย์เสรีอนุสรณ์ สอนในรายวิชาชีววิทยา ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายครับ
อ่า ประวัติความ ประวัติความเป็นมาของครูบิ๊กนะครับครูบิ๊กเริ่มเส้นทางการมาเป็นครูยังไงแล้วก็รวมถึงแรงบันดาลแรงบันดาลใจของครูบิ๊กด้วยครับ
ขอประวัติคร่าวๆนะครับ
ครับ
ขอเท้าความตั้งแต่ตอนเรียนมัธยมแล้วกันนะครับ สมัยครูเรียนมัธยมนะครับ แนะแนะแนวยังเข้าไม่ถึงนักเรียนเหมือนปัจจุบันนี้นะครับ ดังนั้นการที่เราจะไปเรียนสายอะไร ส่วนมากแล้วก็เป็นความคิดของตัวเองล้วนๆ แล้วก็เป็นความต้องการของที่บ้านด้วยนะครับ จริงๆแล้วในใจลึกๆตอนมัธยมครูก็อยากจะเป็นครูนะครับ เพราะรู้สึกว่ามีครูที่เราชื่นชอบและอยากเป็นแบบเขา แต่พอขึ้นระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายหรือว่าม หก ก็ยังไม่รู้ว่าชีวิตจะ เลือกสาขาวิชาอะไร ก็เลยมองว่าเรียนคณะวิทยาศาสตร์จะสามารถเลือก เลือก การทำงานนะครับ สายงานน่าจะมีมากกว่าครู เพราะว่าถ้าเรียนครูน่าจะได้เป็นครูอย่างเดียว ตอนนั้นเป็นความคิดของตัวเองล้วนๆนะครับ
อืม
ครูก็เลยเลือกเรียนคณะวิทยาศาสตร์ สาขาชีววิทยามหาวิทยาลัยขอนแก่นครับผม
อืม
หลังจากที่จบ จากมหาลัยแล้วก็ ตอนแรกเลยครูไม่ได้เป็นครูนะครับ ครูได้ทำงานบริษัท ซึ่งเป็นนักวิชาการอยู่บริษัทบริษัทหนึ่งนะครับ
อืม
ประมาณ ทำงานได้ประมาณ แปดถึงเก้า เดือน พอทำงานไปรู้สึกว่ามัน มันไม่เหมาะกับตัวเอง รู้สึกว่านั่งอยู่หน้าคอมตลอดเวลาไม่เหมาะกับตัวเองก็เลย
อืม
ความคิดตลอดเวลาหรือว่าจริงๆคือเราอยากเป็นครูก็เลยลองออกไปหา งานครูดูไปสมัครดูนะครับ แต่ก็คิดว่าเป็นเป็นครูที่ไหนถึงจะได้เงินเดือนเยอะ นะครับ
อ่า
ตอนนั้นก็มีให้เลือกทั้งรัฐบาลและเอกชน คือตอนนั้นคือพูดตามตรงเลยว่าต้องการต้องการเงินเยอะด้วย นะครับ
อืม
ก็เลยเลือกโรงเรียนเอกชนที่มีเงินเดือนสูงกว่าโรงเรียนรัฐบาลทั่วไปนะครับ เพราะว่าโรงเรียนรัฐบาลเป็นครูอัตราจ้าง เขาให้ค่าตอบแทนที่น้อยมากนะครับ ครูก็เลยได้เลือกโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ ทำงานที่โรงเรียนแห่งนั้นเป็นเวลา สิบ ปีด้วยกัน ถือว่าเป็นที่ที่บ่มเพาะครูให้เป็นครู
อืม
อย่างเช่นปัจจุบันนี้นะครับ เพราะว่าเป็นโรงเรียนที่ สอนให้เราคิดบวก คิดเชิงบวก นอกจากสอนหนังสือแล้วเขายังสอนในการใช้ชีวิตนะครับ ไม่ให้เด็ก เก่งอย่างเดียว แต่สามารถดำเนินชีวิตได้อยู่ในสังคมอย่างมีความสุขครับผม แล้ว พอถึง ทำงานไปประมาณ สิบ ปีนะครับ รู้สึกว่าเริ่มเริ่มอิ่มตัวแล้วอายุมากขึ้นก็อยากจะย้ายกลับบ้านนะครับ ก็เลยลองออกมาสอบราชการดูครับผม
อืม
ก็เลยออกมาสอบ ก็ได้บรรจุที่โรงเรียนมัธยมสุวิทย์เสรีอนุสรณ์ ณ ที่แห่งนี้นะครับ ก็เลยได้มาเจอกับลูกศิษย์นะครับ
อืม
ก็คือต้นข้าว
ครับขอบคุณครับ
นี่แหละครับที่ ครับก็เป็นลูกศิษย์ที่ดีคนหนึ่งนะครับ ที่ตั้งใจเรียนหนังสือครับ
อืม
ก็ ครูก็ รู้สึกว่า การที่มาสอนโรงเรียนแห่งนี้ ก็ได้เจอเด็กที่หลากหลายนะครับ
อืม ครับแล้วก็เอ่อในการทำงานของครูบิ๊กในแต่ละวันนะครับครูบิ๊กมีคติประจำใจอะไรไหมถึงแบบมีความแบบมีแรงใจในการลุกมาทำงานในแต่ละวันนะครับ
แรงบันดาลใจเหรอครับ จริง ๆ ก็ไม่มีหรอกครับ เรารู้แต่ว่า เรายังมีเด็กที่ยังคอยรับความรู้กับเราอยู่ทุก ๆ วัน ดังนั้นเราเป็นผู้ให้ความรู้ เราต้องมีความกระตือรือร้นมากกว่าเด็กหลายเท่า การที่เราจะสอนเด็กในแต่ละวันนั้นไม่ใช่ว่าถึงเวลาก็จะไปสอนได้ เพราะการเป็นครูที่ดีเราจะต้องมีการเตรียมตัวในการสอนในทุกๆวันครับผม
อืม
ดังนั้นคติประจำใจก็คือแบบอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอนครับ เราอยากให้เด็กของเราเป็นยังไง เราก็ปฏิบัติตัวอย่างนั้นครับผม
อ่าครูบิ๊กมีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับวิชาที่ครูบิ๊กสอนบ้างไหมครับ
วิชาที่ครูสอนคือวิชาชีววิทยาใช่ไหมครับ ครูก็รู้สึกว่ามันเป็นวิชาที่เนื้อหาเยอะมากนะครับ บางคนก็ชอบชอบ บางคนก็ไม่ชอบนะครับ ดังนั้น สิ่งเดียวที่จะสามารถพิชิตวิชานี้ได้ก็คือความขยันเท่านั้นครับ บางคนบอกว่าเรียนวิชานี้ต้องอ่านเยอะๆ ต้องท่องจำจริงๆ มันก็เป็นแบบที่เขาพูดนะครับ เพราะว่าถ้าเราอ่านไม่เยอะไม่ท่องไม่จำมันก็ไม่สามารถจำได้ครับ เพราะเนื้อหาเยอะมาก ดังนั้นเทคนิคแต่ละคนก็แตกต่างกันออกไปครับ สิ่งเดียวที่จะสามารถชนะได้ก็คือความขยันครับ ขยันเข้าไว้เก่งไม่กลัวกลัวขยันครับ
อ่า เอ่อหัวข้อสุดท้ายนะครับคือครูบิ๊กมีเทคนิคการสอนเด็กแต่ละระดับชั้นที่จะอยากจะมาแชร์หน่อยไหมครับ
อ๋อ เทคนิคการสอนนะครับ ง่ายๆเลยครับ เราใช้หลัก Neo Humanist หลัก Neo Humanist คืออะไร หลัก Neo หลัก Neo Humanist ก็คือเป็นหลักสูตรที่ให้เด็กมีกระบวนการคิดบวกนะครับ พูดบวกคิดบวก ก็คือไม่ให้คิดทางด้านลบนะครับ มันจะส่งเสริมให้เด็กนั้นฉลาดและมีพัฒนาการทางด้านร่างกายจิตใจพร้อมกับด้านสมองไปพร้อมๆกันครับ สอนให้เด็กเรียนรู้ ในด้านสติปัญญา และยังสามารถมีความสุขในการใช้ชีวิตไปด้วยครับ เพราะในหลาย
อืม
ๆ ที่ของสถานศึกษาส่วนมากแล้วจะเน้นแต่วิชาการ โดยไม่คำนึงเลยว่าในแต่ละวันนั้นเด็กที่ไปเรียนเขาจะมีความรู้สึกยังไง เขารับในสิ่งที่เราสอนไปหรือไม่ ดังนั้นการสอนหนังสือเราก็ต้องดูด้วยว่าเด็กที่เราสอนนั้นมีความพร้อมที่จะรับมากน้อยแค่ไหน บางทีเด็กอาจจะไม่พร้อม แต่ครูก็ยังสอนไป แบบนี้บอกเลยครับว่าสอนยังไงก็ไม่ได้ผล ดังนั้นเราก็ต้องดูว่าเด็กแต่ละคนนั้นต้องการอะไรนะครับ ถึงจะเหมาะสมกับเด็กคนคนนั้นครับ
อืมก็ขอบคุณนะครับที่ครูบิ๊กมาให้ข้อมูลในการสัมภาษณ์ครั้งนี้ครับขอบคุณครับ
ครับผม